เข้ามาอีกคันครับ Toyota Fortuner ปี 2017 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรดีเซลเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ รถสีเต็มภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนนะครับผม มาพร้อมกับสีดำดุดันแบบนี้เลยครับพี่น้องนะครับ รถเครื่องดีกีดีช่วงล่างดีแอร์เย็นฉ่ำๆน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเอารถไปใช้งานได้เลยนะครับผมรถก่อนออกทางเรายินดีให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คความพร้อมให้ก่อนส่งมอบนะครับในกรณีที่ส่งมอบไปแล้วทางเรายินดีให้บริการนะครับผม warranty หลังการขายอีก 3 เดือนเต็มในกรณีลูกค้าซื้อรถไปเครื่องพังเกียร์แตกแอร์ไม่เย็นกระจกไฟฟ้าไม่ขึ้นทางเราซ่อมให้ฟรีนะครับผมลูกค้าเครดิตดีนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 13,500 บาทบวกลบนิดหน่อยนะครับผมขายเงินสดเพียง 688,000 บาทนะครับจากราคาป้ายแดงล้านกว่าบาทเหลือเพียง 688,000 บาท บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับส่งฟรีถึงบ้านนะครับผมสนใจนะครับดูรถหรือทดลองขับได้ที่บิ๊กซีศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการนะครับมาไม่ถูกยกหูโทรหาผม 0879771128 นะครับเรามาดู ว่าเขาให้ option อะไรมาบ้างนะครับให้แม็ก18 อัลลอยจากโรงงานนะครับยางโยโกฮาม่าปี 2022 นะครับไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมโปรเจคเตอร์ LED real time นะครับผม ไฟใต้ชนเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ หน้ากระจังเดิมโรงงานนะครับผม เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 4 สูบนะครับผม มาครับแล้วเขา ให้ระบบเบรก ABS มา 4 ล้อนะครับผมดิสหน้าดัมหลังนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับภายในเป็นสีน้ำตาลเข้มสวยๆเลยนะครับผม ลูกค้าสนใจนะครับแวะเข้ามาดูมาชมรถก่อนตัดสินใจซื้อได้ครับทดลองขับดูก่อนตัดสินใจซื้อได้นะครับมีรถเก่าที่ไม่ใช้แล้วก็เอามา turn ผมได้นะครับผมรับซื้อหรือ turn รถเก่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับผม ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับผมฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับผม ที่ใส่ที่วางของด้านหลังนี่ก็กว้างอยู่นะถ้าเกิดว่ามีของเยอะนี่ก็พับเบาะได้นะครับ แอร์ราวเรียบร้อยนะครับผม เรามาดูฝั่งคน ขับกันนะครับ ฝั่งคนขับก็กระจกขึ้นลงออโต้4 บานนะครับผมเซ็นทรัลไฟฟ้าปรับปรุงข้างพับข้างเป็นไฟฟ้านะครับผม push start นะครับผมพวงมาลัยมี paddle shift นะครับเล่นเกียร์มันๆนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับไมล์กิโลวิ่งมา 203,000นะครับแอร์แบ็ก2ใบ แอร์แบ็ก คันนี้นะครับผมแอร์แบ็กเนี่ยเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5นะครับ6 7นะครับ8 9 9ใบนะครับผม นะฮะ กุญแจ keyless นะครับอยู่1ดอกนะครับผม ลูกค้าสนใจนะครับดูรถหรือทดลองขับได้ที่บิ๊กซีศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการนะครับมาไม่ถูกยกหูโทรหาผม 0879771128 นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ